มื้อนี้ได้วัตถุดิบมาจากมหาชัยครับ คือปลาหมึกครับ นี่ก็สิมาผัดกะเพราปลาหมึกครับ กินข้าวเที่ยง อันนี้พริกกระเทียม อันนี้พริกแกงเผ็ด พริกแกงผัดเผ็ดครับพี่น้อง เอาลงไปเพิ่มสีสันครับ ผัดกะเพราปลาหมึกครับ โอ้ย หอม ใส่ปลาหมึกลงไป ปลาหมึกที่ใช้เป็นปลาหมึกกระดองนะครับ ไซส์ตัวนี้ประมาณสัก 7-8 ตัว 7-8 ตัวโลครับ นี่ครับ ใส่ฟืนจักหน่อยครับพี่น้อง สีสันเพิ่นสีเข้มข้นนะครับ เพราะใส่พริกแกงเผ็ดลงไป รอให้ไฟทำงานจักหน่อยครับพี่น้อง ปลาหมึกนี่ ปลาหมึก ปลาทะเลนะครับ มันสิมีน้ำในโตเพิ่นนะครับ บ่ต้องย้านไหม้หม้อ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้วะ นี่เป็น มื้อนี้ฉลองเขียงใหม่ครับพี่น้อง ได้เขียงมาใหม่ เขียงเก่ามันน้อยโพด มันบ่สะใจพ่อใหญ่เอส เริ่มหอมแล้ว บ่ใส่แว่นตาก็บ่ได้ ควันมันกลับมาครับ เตาฟืน ตั้งแต่ผมไปเอาฟืนมานะครับพี่น้อง รู้สึกว่ามันประหยัด มันบ่ได้เปลืองถ่าน เปลืองแก๊ส เปลืองไฟฟ้าอิหยังครับ ฟืนก็อยู่ข้างทางนะครับ โอเค ปลาหมึกเริ่มได้ที่ เติมน้ำลงไปจักหน่อยครับพี่น้อง ซดน้ำเลยแน่นอน เห็นว่าก็ได้ จั่งสิมีแฮงครับ ปรุงรสครับ อันนี้พระเยซูนะครับ ปรุงรสด้วยพระเยซู น้ำมันหอย น้ำปลา ชูการ์ น้ำปลานิดหน่อยครับ เพราะว่าปลาหมึกมันจะมีรสเค็มอยู่แล้วครับ พระเยซูลงไป น้ำมันหอยให้นัวนะครับ กลมกล่อม ไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะครับ น้ำตาล โอ้ย น้ำเอาเจาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย รสสีสัน ชิมครับ ใส่กะเพราครับ ยี่หร่าลงไป มัก ผมชอบใบยี่หร่านะพี่น้อง มันให้รสชาติดี โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้น้อ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง น้ำหลายจักหน่อยครับ สีสันครับ สีสันที่ออกมาได้จากพริกแกงเผ็ดครับ น้ำต้มเล้งจักหน่อย โอ้ย ซดน้ำแล้วพ่อใหญ่ นี่ครับ โอ้ย ผมเอาให้ดูครับ นี่ น้องเห็นบ่ครับ มากินข้าวด้วยกันครับ พร้อมเสิร์ฟ